สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีอีกครั้งในช่วงบ่ายนะคะ ในคาบสุดท้ายของวันอังคารนะคะที่ 30 เดือนพฤศจิกายนนะคะ คาบสุดท้ายเด็กๆก็จะมาเจอกันกับ Kru Fern นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งเราก็จะยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 วัฒนธรรมน่ารู้นะคะ ซึ่งก็จะมีตัวชี้วัดที่เด็กๆจะต้องรู้นะคะ ก็คือส 4.3 ป 2/2 นะคะ เด็กๆจะต้องยกตัวอย่างวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาไทย ที่ภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์ไว้ ซึ่งเดี๋ยวนะคะ Kru Fern ก็จะมีสื่อนะคะการเรียนรู้นะคะที่เป็นตัวอย่างนะคะภูมิปัญญาไทยนะคะในด้านต่างๆ มาให้นักเรียนได้รู้จักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของงานนะคะที่ Kru Fern จะให้เด็กๆทำนะคะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะในการดูคลิปวิดีโอเด็กๆตั้งใจดูให้ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะต้องนำมาใช้ในการทำในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ดีครับน้องๆ เคยได้ยินคำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นกันไหมครับ อาจจะมีทั้งคนที่เคยและไม่เคยได้ยินนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ เราจะมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันว่า ภูมิปัญญาท้องถิ่นคืออะไร และเสน่ห์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ตรงไหน ขอเชิญเข้าสู่บทเรียนได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจคำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นกันก่อน ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือที่เราเรียกกันว่า ภูมิปัญญาชาวบ้าน หมายถึง ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติจริงของชาวบ้าน ความสามารถในการคิดสิ่งต่างๆ เพื่อใช้แก้ไขปัญหาในการดำรงชีวิต โดยได้ปรับปรุง ดัดแปลง ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและรูปแบบการใช้ชีวิตในท้องถิ่นของตัวเอง เช่น การนำผักตบชวาที่ขึ้นมากมายในแหล่งน้ำนำมาดัดแปลงทำเป็นกระเป๋าสาน สร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นอีกด้วย เป็นต้น
ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือภูมิปัญญาชาวบ้าน มีหลายด้านนะครับ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ว่าชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่นนำภูมิปัญญาอะไรบ้าง มาใช้ในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมกันครับ
น้องๆ คะ ภูมิปัญญาชาวบ้านในด้านการทำมาหากิน ในท้องถิ่นสมัยก่อน คนใช้พื้นที่และแรงงานของตัวเอง ในการทำการเกษตร เลี้ยงสัตว์ จับสัตว์น้ำ จึงต้องคิดหาวิธีการ หรือประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำมาหากิน ในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำสะอาดและอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านจะมีการเก็บกักน้ำเพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดปี ด้วยการสร้างฝายกั้นน้ำ ช่วงนี้ชี้แนะ น้องๆ คะคำว่าฝายทดน้ำคือการก่อสร้างฝายเพื่อขวางทางน้ำไหลผ่าน โดยฝายจะกักเก็บน้ำเอาไว้ เพื่อใช้ทำการเกษตรและบริโภค
เรามาดูกันต่อเลยครับ ถัดมาก็คือ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านการรักษาโรค เรามาดูกันว่า ชาวบ้านเขาใช้ภูมิปัญญาเรื่องการรักษาโรคตามแต่ละท้องถิ่นอย่างไรบ้าง ชาวบ้านบางพื้นที่ก็อยู่ไกลจากโรงพยาบาล เมื่อเจ็บไข้แต่ละทีก็ลำบาก เช่น ต้องเดินทางไกล ค่ารักษาแพง ชาวบ้านจึงมองเห็นสมุนไพรไทยที่สามารถปลูกได้ในท้องถิ่นของตนเองนั้น ก็นำมารักษาโรคและดูแลสุขภาพได้อีกด้วย เช่น สมุนไพรไทย ขิง ข่า ตะไคร้ มะกรูด เป็นต้น
ต่อมานะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านอาหารการกิน ในท้องถิ่นของชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะทำพื้นที่การเกษตร ปลูกไม้ผล จับสัตว์น้ำเป็นต้น ซึ่งเมื่อมีปริมาณเยอะ ชาวบ้านก็ช่วยกันคิดค้นนำผลิตผลของตัวเอง ว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้อยู่ได้นาน ไม่เน่าเสียและยังเพิ่มรายได้ให้ท้องถิ่นของตัวเองอีก เรามาดูกันนะคะว่าภูมิปัญญาชาวบ้านด้านอาหารการกิน คือภูมิปัญญาที่ใช้ในการถนอมอาหาร การปรุงอาหาร เช่นนำเนื้อสัตว์หรือผลไม้มาตากแห้ง กลายเป็นเนื้อเค็ม ปลาเค็ม กล้วยตากเป็นต้น อย่างทางจังหวัดระยองมีพื้นที่ในการปลูกทุเรียนมากมาย พอผลิตผลมากขึ้นก็ได้ดัดแปลงผลิตผลอีกรูปแบบหนึ่ง เช่นทุเรียนทอดกรอบ ทุเรียนกวน ซึ่งมีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมอย่างมากค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศิลปกรรม น้องๆเคยได้ยินโอ่งมังกรที่มีชื่อเสียงของจังหวัดราชบุรีกันไหมคะ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศิลปกรรมค่ะ เป็นภูมิปัญญาที่ปรากฏในผลงานสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตรกรรมหรือรูปภาพ เช่นภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนประติมากรรมหรืองานปั้น เช่นวัดร่องขุ่น จังหวัดเชียงราย ชามตาไก่ จังหวัดลำปาง การปั้นโอ่ง จังหวัดราชบุรี
ต่อมาเป็นอีกภูมิปัญญาที่น่าภาคภูมิใจก็คือ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านภาษาและวรรณกรรม ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านภาษาและวรรณกรรม คือ ภูมิปัญญาที่ปรากฏในผลงานสร้างสรรค์ด้านภาษาและสำนวนไทย เช่น คำสอน ความเชื่อ ปริศนาคำทาย และบทเพลงพื้นบ้าน เช่น เพลงแหล่ เพลงกล่อมเด็ก เพลงฉ่อย เพลงเกี่ยวข้าว นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับน้องๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านภาษาและวรรณกรรมยังมีอีกมากมายเลยแหละครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี หมายถึง ภูมิปัญญาที่ใช้ในการปรับประยุกต์ พิธีกรรมทางศาสนา เพื่อความมั่นคงของชุมชน ประเพณีเกี่ยวกับชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตาย เช่น ประเพณีการเกิด การบวช จะมีประเพณีเฉพาะตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าศึกษา
น้องๆ คะ ปัจจุบันเทคโนโลยีและความทันสมัยได้แพร่ขยายเข้ามาในสังคมไทย ทำให้ภูมิปัญญาเหล่านี้ค่อยๆ ลดความสำคัญหรือสูญหายไป เช่นการแสดง งานหัตถกรรม การรักษาด้วยสมุนไพร อาหารการกิน และการแต่งกาย เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านกันไปแล้ว เราทุกคนมีหน้าที่จะต้องช่วยกันสืบทอดภูมิปัญญาเหล่านี้ให้อยู่กับสังคมไทย เพื่อจะได้นำมาปรับปรุงส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีงามในสังคมไทย นอกจากนี้เรายังจะช่วยรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยสืบไป
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับตัวอย่างนะคะภูมิปัญญาไทยนะคะที่เราควรจะ อนุรักษ์นะคะแล้วก็ สานต่อไว้ทีนี้เด็กๆก็จะทราบแล้วนะคะว่าภูมิปัญญาไทยนะคะหมายถึงอะไรนะคะซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษนะคะเขาก็ได้สร้างขึ้นมาจากความรู้จากประสบการณ์ความเฉลียวฉลาดนะคะที่ อยู่ในสภาพแวดล้อมนะคะที่ พวกท่านนะคะได้อาศัยอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การใช้ยาสมุนไพรรักษาโรคใช่ไหมคะการ ใช้วัสดุหรือว่าสิ่งของเหลือใช้นะคะมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะหรือแม้แต่ การทำฝายใช่ไหมคะชะลอน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้การทอผ้าใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆก็จะเห็นแล้วว่ามันมีคุณค่านะคะต่อสังคมไทยนะคะมากน้อยแค่ไหนซึ่งเรานะคะ จะต้องดำรงชีวิตนะคะ สืบทอด ให้ อยู่คู่กับลูกหลานนะคะคนไทยต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราก็จะได้เห็นคุณค่าและก็ความสำคัญของภูมิปัญญาไทยไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ ในคาบของวันนี้นะคะ นั่นก็คือจะเป็นกิจกรรมในใบงานวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องตัวอย่างภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ก็จะตรงกันกับตัวชี้วัดที่คุณครูแจ้งไว้เมื่อข้างต้นนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นักเรียนรู้จักนะคะมา 3 ตัวอย่างนะคะ พร้อมวาดภาพประกอบ ซึ่งตรงนี้นะคะเด็กๆดูนะคะจะมีอยู่ 3 ข้อแล้วให้เด็กๆเขียนมานะคะว่าในท้องถิ่นของนักเรียนที่อาศัยอยู่นะคะ มีภูมิปัญญาท้องถิ่นอะไรบ้างนะคะ ที่เราควรจะอนุรักษ์ไว้แล้วก็สืบทอดต่อไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เมื่อเด็กๆวาดภาพแล้วก็เขียนระบุมาให้คุณครูว่าท้องภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นักเรียนเลือกมานะคะ เกี่ยวข้องกับอะไรจากนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะตกแต่งในส่วนของชิ้นงานของตัวเองนะคะ ให้สวยงามแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ ทางกลุ่มไลน์นะคะ แล้วก็จะเสร็จในส่วนของการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในช่วง คาบสุดท้ายนะคะของวันนี้ ซึ่งเมื่อเด็กๆส่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถพักได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ แล้วก็จะมาเจอกันกับ Kru Fern อีกทีในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนออนไลน์กับ Kru Fern เป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณค่ะ